โอ้ นี่เราอยู่ในคุกอย่างนั้นหรือ Start the game หุ้ย เหี้ยเสียงดังเกิน โอ้ย ฮะ กูยังไม่ได้ขโมยเลย ฟังไม่รู้เรื่อง เรียบร้อยกูโดนขัง อะไร ไม่เอา วันฮาโลวีนเหรอ เอามาให้กูทำไมเนี่ย ระเบิด ไฟแช็ก master key อันนี้ใช่ไฟแช็กมาก จะออกไปก็ต้องใช้ระเบิดดิ ตูม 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 นั่น ฮะ กูตาย เอาเป็น นี่แล้วกัน ไฟแช็กจริงๆด้วย ใช่ นั่นแหละพวก เฮ้ย ทำไรอ่ะ จุด ออกไปได้แล้ว เอาดิ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ นี่ละกัน master key อันนี้น่าจะรอดแล้วเพราะหนทางสุดท้ายมันมีแค่3อันนั้น ทำไมเราไม่เลือก ผมเห็นมีใครกลัวมันอาจจะขายไม่ได้ไง แต่มันเสือกขายได้เฉย อะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อ ผมน่าจะกดไม่ทันเอง เอาใหม่
อย่ามองข้ามอาการปวดข้อ
อ่ะเฮือโฆษณา
หากปล่อยไว้โดยไม่รักษาข้ออาจเสื่อมกระดูกอ่อนสึกเส้นประสาท
ไป ขายเลยพ่อหนุ่ม ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เดินมาปั๊บ เออ คลิกกูคลิกก่อนปั๊บนี่ไงล่วงไปดิ สองบาน ยา ขวาร้ายซ้ายดี โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ขวาร้ายซ้ายดีไหมล่ะมึง งั้นขวา โอ้โห master key ละ ก็ต้องไปจุดเริ่มต้นใหม่เหรอ บ้าจริง เออให้มันได้อย่างงี้ดิ ยิบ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  กูตีก่อน ขวา ขวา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  รอดแล้วเราหุย เจอปืน ปรับ แล้วเข้าห้องซ้ายใช่ปะ เอาไม่ใช่ปะ แล้วจะเอาปืนไปไหนวะ เฮ้ยยิงดินี่ไง ไอ้สัสกูคลิกก่อน คลิกช้าไม่ได้ว่ะเกมเนี้ย หุยยิง นี่ไง เฮ้ยไปด้วย ไปด้วย ไปแล้ว โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย จอด กูต้องยิงอีกใช่ปะ คลิกลงมายิง ยิง นี่ไง ล่วงไปดิ คลิกอะไรวิ่ง <laughs> โจรโคตรเร็ว ยิง ยิงปะ นี่ไง เฮีย โคตรอันตรายครับตัวนี้ อันตรายจริงๆคลิก โอเค ไปไหนเอ่ย จะพากูไปไหนเอ่ย เอ้ยเหี้ย กูยิงไม่ทัน โอ้แล้วมาเริ่มเป็นจุดเริ่มต้น พังเพราะยิงไม่ยิงโอ้โห ไม่น่าเผลอเลย เมื่อกี้ไม่น่าเผลอเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่
อย่ามองข้ามอาการปวดข้อ
โฆษณาอีกละ
หากปล่อยไว้โดยไม่รักษาข้ออาจเสื่อมกระดูกอ่อนสึกเส้นประสาท
ต้องยิงต้องพร้อมยิงตลอดเวลา เอาง่ายๆคลิปก่อนเลย เรียบร้อย ต่อไปก็ขึ้นใช่ไหม ลง ลุยเดี่ยวขอลุยเดี่ยว โป้ง ตำรวจช้ามากนะตำรวจ โอ้โห ผมกดคลิกไม่ทัน เกือบคลิกไม่ทันเกือบคลิกไม่ทัน โอ้โหดีนะคลิกทัน ไป ตอนนี้ไม่พลาดแน่ รอบนี้ไม่พลาดแน่ตรงนี้ใช่ปะ ตัวนี้ คลิกไว้ก่อนเลย นี่ไงเอา แม่เงินตกมาใส่หัว ไปเด้ อุ้ยโดนตามโดนไล่โดนไล่ ยังไง ลงปะ ขึ้นเรือ ยิงยิง ยิง เอาดิ เดี๋ยวกูยิงตลอดทางเลย You are free โอ้โห ฮะ ชนะแล้ว อะไรวะเกม ยังไม่ทำอะไรเลย <sighs>